สำหรับการเพิ่มเติมสไลด์นะฮะเราเรามีเราเรียนรู้เพิ่มเติมเอ่อเรียนรู้ไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเรื่องของการเริ่มต้นจากการสร้างสไลด์การสร้าง Presentation นะครับขออนุญาตทบทวนอีกทีหนึ่งก็คือการที่เราทำงานกับ PowerPoint นะฮะเราต้องการสร้างสไลด์อีกอันหนึ่งขึ้นมานะฮะคือมีสไลด์แล้วต้องการจะเพิ่มสไลด์เข้ามาอีกอันหนึ่งเนี่ยเราใช้สามารถใช้คำสั่ง insert slide นะครับนะครับจากเมนู insert นะครับเราก็บอกว่า new slide นะครับท่านก็จะได้สไลด์อีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับสไลด์เนี่ยจะต่อจากสไลด์เดิมที่ท่านเคยทำงานอยู่นะครับ สมมติว่าท่านทำงานอยู่สไลด์ที่สองสไลด์ใหม่ก็จะเป็นสไลด์ที่สามนะครับอันนี้คือการเพิ่มเติมสไลด์ส่วนการลบสไลด์นะครับอ๋อท่านเห็นที่ส่วนประกอบการทำงานของภาพมองแบบปกตินะฮะที่ที่ช่องของสไลด์นะฮะจะมีหมายเลขสไลด์แล้วก็จะมีบอกว่าอยู่ที่สไลด์ที่เท่าไหร่นะครับถ้าท่านต้องการที่ลบที่สไลด์ไหนนะฮะท่านคลิกที่ตรงนั้นเสร็จแล้วไปที่เมนู edit นะครับแล้วก็เลือกที่คำสั่ง delete slide สไลด์นั้นก็จะหายไปทันทีนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ